สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ JO1 ยินดีต้อนรับค่ะ ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ ค่ะทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยหม้อปูมแล้วพี่น้อง หม้อปูม ตอนนี้เรากำลังลวกสะเดาค่ะ เอาไว้เก็บกินนานๆนะคะ เนื่องจากว่า แม่ใหญ่ใหม่ขึ้นสะเดานะคะแล้ว นี่ยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ ขึ้นไว้แล้วมันเยอะ ก็ จะลวกค่ะ ลวกแล้วก็น็อกน้ำเย็นนะคะ ทุกคน ตักออกจากหม้อมาน็อกน้ำเย็นค่ะ มาน็อกน้ำเย็นแล้วก็จะใส่กระด้งนะคะ ไปผึ่ง เนี่ยค่ะ จะมาใส่กระด้งแล้วก็ไปผึ่ง แดดให้หมาดๆแล้วก็จะแพ็คใส่ช่องฟิตนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาใส่อีกชุดนะคะ อันนี้คือตัดลงเมื่อวานค่ะทุกคน ตัดลงเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวเยอะเยอะมากนะคะ เราสามารถเก็บไว้กิน นานๆได้นะคะ ได้เป็นปีเลยใส่ช่องฟิตนะคะ ถ้าเราจะเอาไว้กินแค่พอดีที่เราจะกินเราก็ใส่ถุงเล็กๆค่ะ แต่แม่ใหญ่ใหม่เอาไปช่วยงานบุญนะคะ งานบุญเพื่อนบ้านก็จะ ใส่ถุงใหญ่เลยค่ะ อัดช่องฟิตไว้นะคะ สำหรับเดือนหน้าเดือนมีนาเราก็จะได้มีสะเดาไปช่วยงานบุญนะคะ ถ้าเราทำไว้กินเองก็เอาสัก 2-3 กิ่งพอดีกับที่เราจะ ทานนะคะ จะได้ไม่เหลือนะคะทุกคน สำหรับ น้ำเกลือนะคะ ที่เราเอาไปน็อก ลวกเสร็จแล้วเราก็เอาไปน็อก เดี๋ยวต้องเอาอันนี้ออกก่อนค่ะ อันนี้พอดีแล้วนะคะ ปิดแก๊สไว้เลยนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำอันนี้ให้ ผึ่งๆให้มันสะเด็ดน้ำนะคะทุกคน สำหรับน้ำเย็นนี่แม่ใหญ่ใหม่ก็ เอาน้ำในตู้เย็นมาแล้วก็ ใส่เกลือด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปผึ่งแดด เดี๋ยวเอาไปผึ่งแดดให้มันหมาดๆพอหมาดๆเราก็แพ็คใส่ตู้เย็นค่ะ ให้มันสะเด็ดน้ำอะค่ะ นะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำเราก็สามารถ แพ็คใส่ตู้เย็นได้นี่ค่ะ เก็บไว้กินได้เป็นปีๆเลยนะคะ เดี๋ยวยกไปแดดก่อนค่ะ นี่ค่ะ เราเอามาผึ่งแดดไว้แล้วนะคะ บางคนเขาก็จะเด็ดใบออกด้วยค่ะ นี่ค่ะ พวกใบ แต่มันเป็นใบอ่อน แม่ใหญ่ใหม่ชอบกินก็เลยเอาเก็บไว้ต่อนะคะ นี่บางช่อก็ไม่มี ก็จะเอาออกเฉพาะที่แก่ๆจริงๆ แต่ถ้ายังอ่อนๆอยู่แม่ใหญ่ใหม่ก็เอาเก็บไว้ค่ะ เพราะเราชอบกินใบ ขนาดยอดสะเดาเรายังลวกกินเนาะ เนี่ย ลวกกินกับลาบ ถ้าเราจะเอาไว้กินเองนะคะ เราก็เอาประมาณนี้ หนึ่งคาบเราเท่าไหร่ก็ใส่ถุงเล็กๆแพ็คค่ะ แต่อันนี้จะเอาไปช่วยงานก็จะคือแพ็คอย่างใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ ลวกเสร็จแล้ว น็อกน้ำเย็นแล้วนะคะ น้ำเย็นเราก็ตอนน็อกเราก็ใส่เกลือไปด้วยนะคะทุกคน เอาไว้ให้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็จะไปแพ็คใส่ถุงค่ะ นี่ค่ะ สะเดามันลวกแล้วนะคะ กินกับลาบกำลังพอดี ขมนิดหน่อยนะคะ ขมนิด ติดขมนิดๆ แต่ฝาดจะเยอะกว่า แม่ใหญ่ใหม่ชอบกินสะเดา เขาบอกว่าแก่แล้วจะชอบของขมนะคะ <laughs> แก่แล้วชอบกินของขม วิธีการกิน <laughs> จะได้รูดง่าย เนื่องจากประโยชน์ของแข้ว ของฟันห่าง แข้วห่างแม่พี่น้อง แข้วมันห่าง พี่น้องเอาใส่ด้านข้าง งับลงไป หูดได้เลย <laughs> ประโยชน์ ใช้ฟันให้เป็นประโยชน์ค่ะ หูดกินได้เลย แม่ใหญ่ใหม่มักกินค่ะ ไอ้ที่หวานไปเลยจืดๆก็ไม่ชอบเด้ ชอบติดขมนิดๆค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเตรียมวัสดุเตรียมถุงสำหรับแพ็คใส่ตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ ใบสะเดานี่ก็มีประโยชน์นะคะ เขาใช้ใบสะเดาเนี่ย ไปปั่นไปยี สำหรับฉีดป้องกันแมลงได้ มันขม ปราบศัตรูพืชไปในตัวนะคะ มาแล้ว อึ๊บ โอ้ย เยอะแยะเลย เดี๋ยวเราก็จะแพ็คใส่ถุงไว้ แพ็คใส่ถุงไว้ไปซอยงานเพิ่น แพ็คให้เสร็จสักถุงก่อน เรียบร้อยค่ะ แบบนี้เราก็จะเก็บใส่ตู้เย็นนะคะ ช่องฟรีซกินได้เป็นปีค่ะ เราก็ใส่ช่องฟรีซไว้เลย อันนี้แพ็คแรกนะคะ แพ็คแรกที่เราได้นะคะ เดี๋ยวเราต้องขยับก่อนค่ะ จัดพื้นที่ก่อน เพราะว่ามันมีทั้งหมด 3 แพ็คนะคะ สำหรับคลิปนี้ การถนอมสะเดานะคะ เอาไว้กินนานๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ